สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาติดตามรถไถน้อยต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะช่างเฮ็ดหยังน้อมื้อนี้
เฮ็ดอัน เบรกคลัตช์เฮ็ดระบบเบรกคลัตช์
ระบบเบรกคลัตช์
แล้ว บ่มีเหล็กเฮ็ด ดามหน้าดามหลังพี่น้องเอ้ยเหล็กก็บ่มี นี่ล่ะ นี่ก็สิ เฮ็ดก็เอาเหล็กดามเอาเลยเนี่ย อันนี้ก็บูทเฮาบูทนิ้วหนึ่ง นี่ก็สเตอร์มอไซค์สเตอร์หน่อยนี่ก็ มันอยู่ก็เอาแหวนนี่แปะล็อกสองข้างมันก็ม้วน ไว้ บ่ต้องเฮ็ดยากบ่ต้องซับซ้อน
เจ้าก็เฮ็ดตามความเข้าใจเจ้าล่ะเนาะ
ง่ายๆแม่น
เออ ความเข้าใจของไผของมัน ว่าแต่มันขี่ได้ว่าติ
แม่น
<laughs>
เหล็กก็มีมันเฮ็ดยากแล้วเฮ็ดอิหยังก็ได้มันบ่มีเหล็กมันเครื่องไม้เครื่องมือเราบ่พร้อม
เอาเจ้าคือบ่ไปซื้อมาคั่น
ซื้อกับพ่อกระเทิน
มันใช้บ่หลายติ
แม่น
โอ้แล้วค่อยหาเก็บเอานำหมู่นี้ล่ะ
แม่นเก็บออกจนสิเบิดกองแล้วเก็บมาใส่
อืม ก็ยังว่างานดัดแปลงเนาะ
แม่นนี่ก็บูท หม้องนี้ก็สิแต้มขาเหยียบใส่เลย
เออ
เป็นแต้มขาเหยียบ
เออ
นี่ก็กันไว้บ่ให้มันขยับเวลาเขานั่น
อืม
นี่ก็แหวนนี่แปะ เติมมาใส่หน่อย
ส่ำนี้ตัวระบบเบรคครัชแม่นบ่จ้ะ
แม่นท่านนี่ต่อสายต่อ
อืม
ท่านนี่โยงมาปูพื้น
ใส่ บ่ทันได้โยงมา
เก็บพื้นมันก่อน
อ๋อ พื้นเบิ่งก่อนใส่ละพื้นได้แล้วติ
เอานี่ล่ะก็ตัด
โอ้นี่เด้อ๋อมาทาบให้เพิ่นเบิ่งจักคราวได้งามบ่
ตัดท่านได้แต่งดอกเพิ่งตัด
อืม โอ้ใส่ อันนี้ล่ะว่าติ
งาน
อ๋อ คือเสื้อเลย เสื้อ เขาเอิ้นเสื้อรถไถน้อยบ่จ้ะ
นะ
ที่พื้นตรงเหยียบมันเนาะ
พื้นเขาเหยียบยัง
อ๋อ
นี่ก็ตัดเกินเกือบลืม
อืม
วัดผิดลืม
อืม
ดีตัวบริเลาะวะพี่
เออ
ได้หยุดไว้ก่อนเดี๋ยวก็แต้มแก้วแต่งเอา ถ้าได้แล้วล่ะครับ
จ้ะทันได้สมบูรณ์เนาะ
ถ้าได้สมบูรณ์เฮ็ดไปเรื่อยว่ามีเวลา
เออ เออเฮ็ดไปเรื่อยๆช่าง มีงานหลาย ค่ะ มื้อนี้ก็ มาอัปเดตเรื่อยๆค่ะ
ใส่จังซี่ก็สิเอาออกก็เลยมาแต่ง มัน
แต่งเจียออกว่าติ
แต่งมันออก ออก
อืม
พ่อเป็นลูกเป็นหลานพ่อแล้ว
โอ้เป็นตาย้านบาดมือ
โดนอยู่ดอก ซึ่งอุปกรณ์วัตถุ อิหยังเข้ากับบ่พร้อมเลยแต่เฮ็ดจังซี่ล่ะ
อืม
นี่ก็ดามหน้าดามหลัง เก็บนั่นเก็บนี่มาใส่เอา
เอา
นี่ก็เหล็กมาเฮ็ดอีกแบบหนึ่งพอดีเอามาใส่อีกแบบหนึ่ง เอามาดันไว้เวลาเหยียบ มันสิบ่เงื่อนกระดกขึ้นเวลาเขาเหยียบฟังเกียร์เขาเหยียบแห้งกันไว้
มื้อนี้ก็ได้ระบบเบรกระบบคลัตช์เนาะจ้ะเนาะ
แม่น
เอาสู้ๆเนาะจ้ะเนาะ
แม่น
คลิปนี้ก็มาอัปเดตให้ พี่น้องได้เบิ่งกัน ติดตามตอนต่อไปเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ